แม่หน่อยเคลื่อนไหวแรง รวยแล้วรังแกคนอื่น หมายถึงใครกันแน่ สวัสดีค่ะผู้ชมทุกคน นี่คือ GOSSIP BUZZ Thai วันนี้เรามีประเด็นร้อนจากวงการหมอลำที่กำลังถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางในโลกออนไลน์ ไม่ใช่เรื่องบนเวที ไม่ใช่เรื่องการแสดง แต่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจากความรู้สึกของคนเป็นแม่ ที่วันนี้ตัดสินใจออกมาเคลื่อนไหว หลังต้องเผชิญกับคำพูดที่บั่นทอนใจมาเป็นเวลานาน เหตุการณ์นี้เริ่มต้นขึ้นเมื่อแม่หน่อย คุณแม่ของหมอลำสาวดาวรุ่งอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ได้ออกมาโพสต์ข้อความรายยาวผ่านโซเชียลมีเดียส่วนตัว เป็นข้อความที่ไม่ได้ใช้คำหยาบ ไม่ได้พาดพิงใครโดยตรง แต่กลับสะเทือนใจคนอ่านจำนวนมาก โดยเฉพาะประโยคหนึ่งที่ถูกพูดถึงอย่างหนักนั่นคือคำว่า รวยแล้วรังแกคนอื่น เพียงแค่ไม่กี่คำนี้กลับกลายเป็นชนวนให้สังคมตั้งคำถามพร้อมกันว่า ใครกันแน่ที่ถูกพูดถึง ใครเป็นคนมองครอบครัวนี้ในมุมแบบนั้น และเกิดอะไรขึ้น จนคนเป็นแม่ต้องเลือกออกมาพูดในวันที่เธอไม่เคยอยากพูด แม่หน่อยได้โพสต์ไว้แบบนี้ แอดขออนุญาตหยิบมาอ่านให้ทุกคนฟัง ปกติบ้านหลังนี้ไม่ยุ่งวุ่นวายกับใคร ไม่เคยพูดเรื่องใคร ไม่ใส่ร้ายใคร ใครจะทำอะไรก็ไม่เคยอิจฉาตาร้อนใคร อยู่เพียงลำพังตัวเองมาตลอด มีแต่คนในนั้นดูถูก เหยียดหยามมาตลอด แต่บ้านนี้ไม่เคยตอบโต้ พอโดนมาเยอะ เราตอบโต้บ้าง มองว่าเรารวยรังแกพวกคุณ ไม่เคยอวดโอ้ว่ารวย แต่มองความถูกต้อง ใครจะดราม่าก็ดราม่าเลย ไม่ไหวแล้ว ขอพูดในความถูกต้องบ้าง เราไม่ได้เกิดอยู่ที่นี่ แต่เราขอเลือกทำความดีที่นี่ เราเลือกที่จะทำให้ที่นี่มีหน้ามีตา แต่สิ่งที่พวกคุณพูดไม่ให้เกียรติเราเลย มือไม่พายอย่าเอาเท้าราน้ำค่ะ เขาพร้อมคุย พร้อมเคลียร์ แต่ตัวเองหนีปัญหา ไม่ยอมมา พูดบอกคนนั้นคนนี้เท็จๆ พูดความจริงบ้าง มีกี่คำที่พูดออกมาแล้วจริงบ้างคะ ถามตรงๆเลย ไม่ใช่เรื่องแค่นี้ พูดให้ตัวเองดูดี คนอื่นชั่วหมด สุดยอดคำคนค่ะ จากเนื้อหาในโพสต์ แม่หน่อยเล่าว่าตลอดเวลาที่ผ่านมา ครอบครัวของเธอเลือกใช้ชีวิตอย่างเงียบๆ ไม่เคยไปอิจฉาใคร ไม่เคยกล่าวร้ายใคร อยู่กันแบบครอบครัวธรรมดาในชุมชน แม้วันนี้ลูกสาวจะเป็นที่รู้จัก มีชื่อเสียง มีงานเข้ามามาก แต่ครอบครัวก็ยังคงใช้ชีวิตเหมือนเดิม อย่างไรก็ตาม แม่หน่อยระบุว่า กลับมีกลุ่มคนบางกลุ่มในหมู่บ้าน แสดงท่าทีดูถูก เหยียดหยาม และพูดถึงครอบครัวในทางเสียหายมาโดยตลอด ทั้งที่ครอบครัวไม่เคยเข้าไปยุ่งเกี่ยว ไม่เคยตอบโต้ ไม่เคยออกมาชี้แจง จนกระทั่งวันหนึ่ง เมื่อความอดทนเดินมาถึงขีดสุด แม่หน่อยตัดสินใจออกมาพูด ออกมาปกป้องศักดิ์ศรีของครอบครัว แต่สิ่งที่ได้รับกลับไม่ใช่ความเข้าใจ กลับกลายเป็นคำครหาว่ารวยแล้วรังแกคนอื่น คำพูดนี้คือจุดที่แม่หน่อยเลือกใช้สุภาษิตไทยคำหนึ่งที่คนไทยคุ้นเคยกันดี มือไม่พายอย่าเอาเท้าราน้ำ เป็นประโยคที่ไม่ได้ด่าทอ แต่เป็นการเตือนด้วยเหตุผลและความเจ็บปวดของคนเป็นแม่ แม่หน่อยยังย้ำในโพสต์ว่า ครอบครัวพร้อมพูดคุย พร้อมเคลียร์ทุกเรื่องอย่างตรงไปตรงมา หากมีอะไรไม่เข้าใจกัน แต่กลับเป็นฝ่ายตรงข้ามที่เลือกหลบหน้า ไม่กล้าออกมาคุยกันต่อหน้า ปล่อยให้เรื่องราวถูกพูดต่อๆกันไปในทางลบ หลังจากโพสต์ของแม่หน่อยถูกเผยแพร่ออกไป เสียงสะท้อนจากโลกออนไลน์ก็หลั่งไหลเข้ามาอย่างรวดเร็ว แฟนคลับจำนวนมากเข้ามาแสดงความเห็นใจ พร้อมให้กำลังใจครอบครัวของอุ๋งอิ๋งอย่างล้นหลาม หลายคนบอกว่าความสำเร็จของเด็กคนหนึ่ง ไม่ควรกลายเป็นเหตุให้ครอบครัวต้องถูกโจมตี และไม่ใช่เพียงแต่แม่เท่านั้น ทางด้านคุณพ่อของอุ๋งอิ๋ง หรือที่หลายคนรู้จักกันในชื่อพ่อเอกหนองคู ก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความในทิศทางเดียวกัน โดยระบุว่าปกติเป็นคนไม่พูด ไม่โต้เถียงกับใคร แต่เมื่อถูกรบกวนซ้ำแล้วซ้ำเล่า ความอดทนก็เริ่มหมดลง พ่อเอกยังเปรียด้วยประโยคที่ทำให้หลายคนสะดุดใจว่า อาจถึงเวลาที่ต้องพูดถึงการเมืองในหมู่บ้าน เพื่อให้สังคมได้รับรู้ข้อเท็จจริงบางอย่าง แม้จะไม่ได้ลงรายละเอียด แต่ก็เพียงพอให้หลายคนเริ่มตั้งคำถามว่า เบื้องหลังดราม่านี้อาจไม่ได้เป็นเพียงเรื่องส่วนตัวธรรมดา สำหรับต้นตอของดราม่าครั้งนี้ ในโลกออนไลน์มีการตั้งสังเกตหลายมุม บางส่วนมองว่าอาจเกี่ยวข้องกับกระแสวิพากษ์วิจารณ์เรื่องการแสดงของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง รวมถึงประเด็นค่าบัตรผ่านประตูในบางงาน ขณะที่อีกมุมหนึ่งมองว่าอาจเกิดจากความอิจฉาริษยา เมื่อครอบครัวหนึ่งในหมู่บ้าน มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นจากความสำเร็จของลูกหลาน ซึ่งเป็นสิ่งที่พบได้บ่อยในสังคมไทย ก่อนหน้านี้ทางหัวหน้าวงเองก็เคยออกมาแสดงจุดยืนชัดเจนว่า จะไม่ยอมให้ใครกล่าวหา หรือทำให้วงเสียหาย และพร้อมใช้กระบวนการทางกฎหมาย หากมีการใส่ร้ายโดยไม่มีหลักฐาน อย่างไรก็ตาม ในมุมของแฟนคลับจำนวนมาก ต่างมองว่าสิ่งที่ครอบครัวอุ๋งอิ๋งทำไม่ใช่การรังแกใคร แต่คือการปกป้องศักดิ์ศรีและสิทธิ์ของตัวเอง ในฐานะคนธรรมดาคนหนึ่ง หลายคอมเมนต์ระบุว่าความสำเร็จของอุ๋งอิ๋งไม่ได้เกิดขึ้นเพราะโชค แต่เกิดจากความพยายาม การฝึกซ้อม และการทำงานหนักอย่างต่อเนื่อง รวมถึงการสนับสนุนจากแฟนคลับทั่วประเทศ เมื่อครอบครัวต้องเผชิญกับคำพูดที่ไม่เป็นธรรม การออกมาพูดความจริงจึงไม่ควรถูกมองว่าเป็นการใช้อำนาจหรือความรวย แต่ควรถูกมองว่าเป็นการยืนหยัดในความถูกต้อง และจนถึงตอนนี้ยังไม่มีฝ่ายใดออกมาชี้แจงหรือโต้แย้งอย่างเป็นทางการว่าใครคือบุคคลที่ถูกพูดถึงในประโยค รวยแล้วรังแกคนอื่น ทุกอย่างยังคงเป็นเพียงคำถามที่รอคำตอบ สิ่งที่ชัดเจนที่สุดในเวลานี้ คือพลังใจจากแฟนคลับที่ยังคงยืนอยู่ข้างศิลปินและครอบครัว ส่งกำลังใจอย่างไม่ขาดสาย เรื่องราวที่เกิดขึ้นอาจเป็นอีกหนึ่งบทเรียนของสังคมว่า ความสำเร็จไม่ควรกลายเป็นเหตุให้ใครต้องถูกลดคุณค่า และเสียงของคนเป็นพ่อเป็นแม่ ควรได้รับการรับฟังด้วยความเข้าใจ และก่อนจะจบข่าวในวันนี้ GOSSIP BUZZ Thai ขอส่งกำลังใจไปถึงแม่หน่อย อุ๋งอิ๋ง และครอบครัวอย่างจริงใจ เพราะในอีกมุมหนึ่งของความสำเร็จ เบื้องหลังแสงไฟบนเวที ยังมีหัวใจของคนเป็นพ่อเป็นแม่ ที่ต้องแบกรับทั้งความภาคภูมิใจ และความกดดันจากสายตาของสังคมไปพร้อมๆกัน การที่คนเป็นแม่เลือกออกมาพูด ไม่ใช่เพราะต้องการสร้างดราม่า แต่เพราะต้องการปกป้องศักดิ์ศรีของครอบครัว และปกป้องหัวใจของลูกคนหนึ่ง ที่กำลังทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มความสามารถ อุ๋งอิ๋งในวันนี้ไม่ใช่แค่ศิลปินที่มีชื่อเสียง แต่คือเด็กคนหนึ่งที่เติบโตมาจากครอบครัวธรรมดา ผ่านการฝึกฝน ความเหนื่อย ความท้อ จนได้รับโอกาสยืนอยู่บนเวทีที่เธอรัก และไม่ว่าจะมีเสียงวิจารณ์แบบใดเกิดขึ้น สิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดคือ ครอบครัวนี้ยังคงยืนหยัดอยู่ด้วยความจริงใจ ไม่หลบ ไม่หนี และไม่ลดคุณค่าของตัวเอง ขอให้แม่หน่อยมีกำลังใจ ขอให้อุ๋งอิ๋งยังคงยิ้มบนเส้นทางที่เลือก และขอให้ครอบครัวผ่านช่วงเวลานี้ไปได้ด้วยความเข้มแข็ง เพราะท้ายที่สุดแล้ว ความจริง ความตั้งใจ และความรักจากแฟนคลับ จะเป็นเกราะป้องกันที่แข็งแรงที่สุด GOSSIP BUZZ Thai ขอเป็นอีกหนึ่งเสียงที่ยืนอยู่ข้างความถูกต้อง และขอให้ทุกเรื่องราวคลี่คลายลงด้วยความเข้าใจในเร็ววัน GOSSIP BUZZ Thai จะติดตามความเคลื่อนไหวของประเด็นนี้อย่างใกล้ชิด หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติม เราจะนำมาอัปเดตให้ผู้ชมได้รับทราบอย่างรอบด้าน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และขอส่งกำลังใจให้ทุกฝ่าย ให้เรื่องราวนี้คลี่คลายด้วยเหตุผล และความเข้าใจในที่สุด